แฟนครับแฟนช่องกราบสวัสดีทุกท่านครับพี่น้องแฟนคลับครับ
สวัสดีค่ะ
ตามตัวเลขแนวทางครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
นี่มันอย่างเหรอเนี่ย
รับ5 ล้าน ตามรูปแบบแนวทางรับ5 ล้านครับพี่น้อง FC
ก็รับ5 ล้านเนาะ
แมน
รับ5 ล้านนี่เฮาก็ลงอันนั้นไว้เรียบร้อยแล้วค่ะว่า เราโทรมาบอกอธิบายให้ฟังว่าเราจะลงสูตรใหม่
อ่า
คือสูตรเก่านี่จะเราก็จะบ่จับเข้ามาแล้ว
อ่า
เราจะนำเสนอสูตรใหม่ในงวดนี้ค่ะท่านผู้ชม
อืม
เสนอ สูตรใหม่ในงวดนี้
อ่า
ถ้างวดนี้บ่ผ่าน เราจะขอ หยุดจัก2-3 งวดค่ะ
ขอจุดก่อน
แล้วขอหยุดเบิ่งแนวทางว่ามันจะไปทิศทางไหน
อืม
สำหรับสูตรของเราค่ะท่านผู้ชม
อ่า
แล้วว่าถ้าว่าเข้างวดนี้พัก3 งวด
ไอ้เหี้ย
จะเข้าหรือไม่เข้า
เดี๋ยวว่ากวาดคู่ด้านนี้แหละเขาตำตึงเลยพี่น้อง
มาลุ้นกันค่ะ <laughs> เราจะได้ไปหรือเราจะได้อยู่ค่ะท่านผู้ชม
มันหลุดกันครับพี่น้อง FC ทุกท่านเพราะว่าไปบนสองงวด
ไปบนมา2 งวดแล้วก็มาอยู่คิงนิ่งเลย
เรื่องงวดเดี๋ยวมันหลุดกัน รูปแบบแนวทางรับ5 ล้านครับ
รับ5 ล้านอาจารย์รับ5 ล้านงวดนี้เป็นงวด ถ้าร้อง <laughs> ถ้าประลองว่าจะได้อยู่หรือจะได้ไปค่ะท่านผู้ชม <laughs> 1 6 7ท่านใดที่บ่แน่ใจในการเป็นสูตรใหม่ของเรา ก็มองเป็นแนวทางได้เฉยๆได้นะคะเด้อ
เบิ่งความมันเชื่อมันสักวัน
แม่นเพื่อความบันเทิงไปแต่ก่อนก็ได้หรือว่าท่านใดที่มันตรงกับของตนเองก็จะค่อยจับนะคะเด้อ
รับ5 ล้าน
ประมาณเราเสนอเป็นสูตรใหม่
ปีใหม่ไม่ใช่สูตรใหม่เบิร์ดนอนส่วนหลายเนาะ
อันบ่รู้มันเป็นหยังมันไปน้ำกับปีเก่าไปหมดแล้วแม่อันเก่าน่ะแต่แอดเองน่ะ10ล่างยังได้เฮ็ดอันใหม่เลยค่ะท่านผู้ชม
อืม
การนี้ก็บ่แน่ใจว่าบนเฮานี่มันจะอยู่หม้องเก่าบ่หรือว่ามันจะเปลี่ยนอันนี้เฮาก็บ่รู้เลย รับ5 ล้าน
17 มกราคม 2567
แม่น รับ5 ล้านค่ะสูตรใหม่
แล้ว สิมูหรือจาพี่น้อง
โอ้ยสาธุให้ใช้ไหลกว่าเก่าเลยเนาะค่ะเนาะ
สูตรใหม่
ก็อยากให้เราอยู่ด้วยค่ะเพราะว่า เลขเราเข้าเลขเราหลุดเราก็บ่เคยเรียกร้องเอาหยังจากยา บ่ได้ร้องว่าเลขเข้าเราค่อยขอนั่นขอนี่เราก็บ่เคยเขาว่าค่ะ
อืม
แล้วคือเราให้เป็นแค่แนวทางแล้วอ่ะ
อืม <coughs> เอ้าบอกแล้วครับพี่น้อง FC ลืมเกือบลืม
เจ้
ได้น้ำผมบริจาคครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับ
อันเป็นกระดาษนี่นะกระดาษสอดใต้
นี่วะ นี่วะ
เนี่ย
อ่านให้คนฟังนะ
ค่ะ
และนามผู้บริจาคครับพี่น้องสร้างประตูโค้งครับพี่น้อง FC ทุกท่าน บริจาคมา
สำหรับ
ร่วมบุญ
สาธุน้ำเพลินเนาะค่ะเด้อ คุณ วิภากรค่ะ ภูคะฮาร์ดค่ะภูคะฮาร์ด วิภากรภูคะฮาร์ด
แมนบ่เนาะพี่น้อง FC
แม่นค่ะ เพราะว่านี่ในโทรศัพท์เพิ่นส่งมาก็เป็นแบบนี้ค่ะ
เอ้ย
1,000 บาทค่ะ
สาธุครับสาธุคร
สาธุน้ำเพิ่นหัลายๆเด้อค่ะเด้อ
บ อีกหนึ่งท่านครับพี่น้อง
ค่ะ1,000 บาทค่ะ
อีกหนึ่งคนเด็อีกคนหนึ่งเด็
อีกคนนึงอันเขาไปให้เพิ่นแล้วเขาก็เลยบ่เขียน <laughs> เดี๋ยวมันอีกค่ะ เดี๋ยวเขาขึ้นมารอบสองเขาจะขึ้นให้อีกค่ะ
มาเรื่อยๆครับพี่น้อง FC ทุกท่านท่านใดส่งเข้ามาก็จะขึ้นรายชื่อให้น้ำแน่
มาให้ไลฟ์
ถ้า
ไลฟ์ซื้อแล้วก็ไปให้เพิ่นเลยค่ะ
แต่มันนั่นขึ้นบ่ได้ก็จังว่ากันพี่น้อง FC เพราะว่ามันก็เสี่ยงเสี่ยงกับผิดกฎเขานำ
แม่นค่ะ แม่นแม่นค่ะ บ่กินค่ะ แล้วบ่กินบาทหนึงก็บ่กินค่ะ
เดี๋ยวเขาสิหาแบบเป็นเหลือไล่
แม่นค่ะ
ทางช่องเขาบ่นั่นน้ำเฮาด้วยพี่น้อง FC
ค่ะ แม่นแม่นก็อันนี้แล้วแต่ศรัทธาไผศรัทธามันบ่ได้เรียอะไรค่ะ แล้วก็บ่ได้ขึ้นบ่อยค่ะ
รูปแบบแนวทางครับพี่น้อง FC ทุกท่าน
รูปแบบแนวทางรับ5 ล้าน เดี๋ยวให้มาเขียน ล่าง กันบน ไม่สนเลขดับคือเก่าแล้วว่าสูตรใหม่กับก็สูตรเลขดับ รับ5 ล้าน งวดวันที่17 มกราคม 2567ค่ะ รับ5 ล้าน ไปที่3กับ5ค่ะ
อืม
ไปได้หลักหน่วยหลักสิบ
อืม
นี้ขึ้นบนได้บ่แอด ไปได้ค่ะเพราะว่าเราเน้นล่างกันบนค่ะ
อืม
เน้นล่างกันบน ส่วนมากแล้วมาล่างค่ะ สูตรนี้แล้วว่า
สูตรนี้
ตามที่เราเห็ดย้อนขึ้นไปค่ะ
อืม
ส่วนมากแล้วมาล่างมากกว่าบน แต่ว่ากะเน้นล่างกันบนค่ะท่านผู้ชม
อืม
จะเป็นหลักหน่วยได้จะเป็นหลักสิบได้ค่ะ
อืม
เน้นไปที่3
อ่า
กับ5ค่ะ
อืม
มันจะมาล่างหรือจะมาบน แต่ว่าแอบก็ชอบบนอยู่ในของเราเนี่ยชอบล่างของเราอยู่ที่ ชอบล่างของเราอยู่ค่ะ
อืม
สูตรใหม่ค่ะ สูตรใหม่ของอาจารย์รับ5 ล้านค่ะ ท่านใดที่ยังบ่ทันละแน่ใจเนาะอาจารย์แหละยังทันละแน่ใจ
บนความบันเทิงไม่ใช่เหรอครับพี่น้อง FC
กะเบิ่งเพื่อความบันเทิงไปก่อนค่ะท่านผู้ชม เบิ่งเพื่อความบันเทิงไปสักก่อน เราก็เน้นไปที่3แล้วค่ะ
อ่า
เน้นไปที่3
เน้นไปที่3
ค่ะ
ล่างกันบน
ล่างกันบนค่ะ เน้นไปที่3รอง5ค่ะ
3รอง5
3รอง5ค่ะ
นั้นชอบพี่น้องมีเลขตรงจิตตรงใจเนาะ
แม่น
จับคู่ใส่กันลองเบิ่ง
บางคนอาจจะตรงกับของอาจารย์รับ5 ล้านก็มีค่ะ เพราะว่าคนเฮาบ่แม่นคนเดียวเนาะเป็นหมื่นเป็นแสนเนาะ
แม่น
ยังไงก็ต้องมาตรงกันล่ะ คนใดคนหนึ่งนี่แหละค่ะท่านผู้ชม
ต้องตรงกัน
แต่ว่าในใจเรานั้นเราบอกมาบางสินะคะท่านผู้ชม เราชอบ33กับจับคู่กันมาแล้วว่ะ
จับ35
แม่น
อ๋อ
ในใจเราค่ะ เราบ่จำให้แค่เราแค่ว่าในใจเราน่ะ ชอบ33กับ35ที่จับคู่กันมา
มีโอกาสกอดข้อกันมาวันเถอะ
แม่นค่ะ มีโอกาสกอดคอกันมา
รูปแบบแนวทางของเพิ่นครับพี่น้อง
ค่ะ 33ก็สิเป็นไปได้บ่ว่านะคะเนาะ
บ่แน่เด้พี่น้อง
ร้อยวันพันปี
แต่44มันก็ยังบอก
44มันก็ยังว่าเป็น44เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าก็ความมักของเราค่ะ คือความเห็นแล้วว่ามันชนกันที่3
ไม่กอดข้อกันมากอดข้อกันมาคือ35
เป็น35ได้ค่ะ กอดคอกันมาค่ะ
นี่เป็นแนวทางครับ
สำหรับสูตรนี้ค่ะ
นี่ว่าเป็นความบันเทิง
แม่นเน้นไปที่3รอง5ค่ะ ไปได้หลักหน่วยหลักสิบ
ไปได้
เน้นล่างกันบนค่ะ เน้นล่างกันบนสำหรับท่านใดชื่นชอบก็ต้องค่อยแคปหน้าจอไว้ทะเบิงไว้ทะรุ่นค่ะว่า
แคปหน้าจอครับพี่น้องครับ
หลังจากที่เพิ่นประกาศผลแล้วเฮาสิมีได้หันบ่เนาะ
แคปหน้าจอครับ รับ5 ล้าน
ค่ะ
3กับ5มีโอกาสกอดข้อกันมาครับพี่น้อง FC ทุกท่านไปพิจารณาเอา
แม่น
ทั้งช่องเสนอเป็นเพียงแค่สื่อกลางครับ การตัดสินใจขึ้นอยู่นำ FC พี่น้องมักนำเพิ่นก็จะเอานำเพิ่นบ่มักก็เบิ่งเพื่อความบันเทิงไปสละครับพี่น้อง FC เพราะว่าเพิ่นก็ว่า มันยังปีใหม่อยู่ มันบ่ทันอยู่ตัวปานใดพี่น้องก็ไปพิจารณาเอา
เพราะว่างวดนี้งวดแรกค่ะท่านผู้ชม
สูตรใหม่ใหญ่กว่าเดิมไหมมาลุ้นกันครับพี่น้อง FC
ก็อยากให้ใหญ่กว่าเดิมอยู่เลยเนาะค่ะเนาะ <laughs> เดี๋ยวต้นแล้วแหมเราบ่ได้อะไรมากมายนะคะคือจังยินดีส่งให้แบบนี้นะคะก็ดีใจนำเรา แต่ว่ายามบ่เข้าก็บ่ได้ว่าให้เราค่ะท่านผู้ชม
อ่ะโชคดีมีชัยครับ
โชคดีมีชัยค่ะ ทุกทุกคนเลยค่ะ
พบกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้อง FC ทุกท่านครับอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจทั้งทีมงานน้ำแน่พี่น้อง FC ทุกท่าน เพื่อจะบ่พลาดคลิปใหม่ๆตอนเด็ดๆพี่น้องก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนติ๊งๆไว้นำเพราะว่าถ้ากดกระดิ่งไว้แล้วมันจะเด้งขึ้นทุกคลิปครับพี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาลงสวัสดีมากครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ